สวัสดีค่ะ มาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปูจะมาอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ให้ได้เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันค่ะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะ โอเคค่ะ สำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะก็คืออยู่นิ่งๆเฉยๆเงียบๆนะคะ อยากจะอยู่เฉยๆนะคะ คุณมองถึงคนข้างหลังนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเดินหน้าไปแล้วก็ตามนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเจอปัญหาชีวิตหนักนะคะ เจอมรสุมชีวิตหนักนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าคุณบอกว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยมันน้อยนิดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรขอดูหน่อยว่าเรื่องอะไรนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะประคับประคองนะคะ ให้มันเป็นไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าคุณเนี่ยคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะต้องใส่หน้ากากนะคะ หาใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนรักก็ได้นะคะ คนที่คุณผูกพันอยู่นะคะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยนะคะ ความรู้สึกของตัวเองจริงๆนะคะ ให้คนอื่นรู้นะคะ ให้คนที่คุณผูกมัดอยู่รู้นะคะ บางทีคุณมีความลับนะคะ มีความลับกับคนที่คุณผูกมัดอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นความลับเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่บอกใครเลยนะคะ เพราะว่าคุณเลือกที่จะนิ่งจะเงียบนะคะ ขนาดไพ่นะคะ เปิดออกมานะคะ คุณยังไม่บอกเลยนะคะ คุณในช่วงนี้เหมือนกับคุณก็รู้สึกอึดอัดใจนะคะ เหมือนกับลักษณะ ความที่ อยากจะพูดกับใครแต่ว่าไม่พูดจะดีกว่านะคะ เก็บไว้คนเดียวจะดีกว่านะคะ ก็คือ ทำเป็นนิ่งนะคะ ทำเป็นเงียบ ทำเป็นเฉยนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ รู้สึกเหมือนกับอยากจะออกไปเจอโลกใหม่ๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ก็ยังไม่ไปไหนนะคะ รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะคะ กับสิ่งจำเจนะคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่เดิมๆนะคะ แต่ว่าก็เลือกที่จะอยู่แบบเดิมนะคะ ก็ไม่อยาก ก็คือไม่ไปไหนนะคะ ก็คือมีแต่ความคิดนะคะ แต่ไม่ทำนะคะ ไม่ไปไหนเลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะไปจริงๆเนี่ย คุณจะไปได้ไหมนะคะ เขาบอกว่าไปได้สิ เพราะอะไรคุณก็ต้องหานะคะ หาว่าคุณอยากจะ ทำอะไร อยากจะ ได้แบบไหนนะคะ ให้คุณหานะคะ ให้คุณลองลงมือทำนะคะ ถ้าคุณอยากจะเปิดโลกกว้าง อยากจะเปิดโลกใบใหม่ คุณก็ต้องหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ลงมือทำนะคะ เขาบอกว่าคุณก็ทำได้นะคะ เพียงแค่ต้องหาข้อมูลแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อะไรที่คุณเชื่อในตัวตนของคุณเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นจริงได้นะคะมันอาจจะยากนิดนึงนะคะแต่ว่าคุณจะทำได้ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวของคุณเองนะคะ ปัญหาเก่าเนี่ยคุณต้องแก้ไขให้หมดนะคะมันยังคาราคาซังอยู่นะคะในช่วงเดือนนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้อง เคลียร์นะคะหรือดีท็อกกับปัญหาหรือสิ่งเก่าๆให้มันออกไปให้หมดนะคะแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นที่ดีนะคะการเริ่มต้นที่ดีนะคะมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณรู้นะคะว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ เขาบอกว่า คุณชอบที่จะปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีความสัมพันธ์ กับผู้คนนะคะ ให้คุณทำนะคะว่าคุณเหมือนกับลักษณะคุณเนี่ยเป็นคนชอบ เขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ดีนะคะกับผู้คนนะคะคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงกับคนที่คุณ ติดต่อสื่อสารหรือว่าพูดคุยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เป็น อะไรที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวของคุณนะคะแต่คุณต้องแก้ไขปัญหาให้หมดนะคะถ้ายังอยากจะอยู่ที่เดิมก็จะได้อยู่ที่เดิมนะคะถ้าคิดอย่างเดียวนะคะขอดูหน่อยว่าถ้าคุณ เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ กับเหมือนกับความคิดของตัวคุณเองนะคะคุณจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ เขาบอกว่าก็ต้องขอพรนะคะแล้วเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยสนุกนะคะกับเวลาของชีวิตของคุณนะคะเขาบอกประมาณนั้นนะก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนักนะคะถ้าคุณมีการศึกษาหาข้อมูลดีแล้วนะคะแล้วคุณเปลี่ยนนะเปลี่ยน การดำเนินชีวิตประจำวันของคุณนะคะคุณจงสนุกกับมันนะคะเขาบอกให้คุณจงสนุกกับมันนะคะแล้วคุณก็จะ ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นดวงนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะอ้อมี พี่คนนึงนะคะเขาบอกปูว่าขอเรื่องการงานเยอะๆหน่อยนะคะปูขอดูเรื่องของการงานหน่อยนะคะการงานนะคะถึงแม้ว่ามันจะลำบากนะคะสำหรับตัวคุณในช่วงเดือนนี้นะแต่คุณบอกว่าตอนนี้คุณบอกว่ามันลำบากใช่ไหมถึงแม้ว่ามันจะยากนิดนึงนะคะการเดินทางเนี่ยมันไม่ได้ปกตินะคะการเดินทางของชีวิตคุณเนี่ยการทำงานของคุณเนี่ยมันไม่ได้ปกตินะคะคุณก็ต้องสู้ต่อไปนะคะเพื่อที่จะให้ไปถึงจุดหมายนะปลายทางนะคะปัญหามันอาจจะมีเข้ามาเยอะนะคะสำหรับเรื่องงานของคุณนะคะแต่ว่าคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้สัดส่วนใหญ่นะคะบางปัญหาก็แก้ไม่ได้นะคะ ในเรื่องของ ปัญหานะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อกับความรักนะคะรู้สึกเซ็งนะคะประมาณนั้นขอดูว่าจะทำยังไงให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ เขาบอกว่าจงเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง จงฟังเสียงหัวใจของคุณเองว่า คุณทำแล้วคุณสนุกน่ะให้คุณทำเลยนะคะ งานของคุณเนี่ยถ้าคุณยิ่ง ทำแล้วสนุกเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ขอดูในเรื่องของการเงินเลยค่ะ การเงินนะคะจะ มีเงินนะคะ จะได้เงินนะคะจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เขาบอกว่าจะทำอะไรก็ได้นะ ที่ได้เงินมาเนี่ย ถ้าคุณลงมือทำกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ คุณจะได้เงินมาค่ะ โอเคค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือปูดูให้เพิ่มนะคะสำหรับเรื่องงานก็อย่างที่บอกไปว่าทำงานอะไรก็ได้ที่ทำแล้วสนุกนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปูนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ